แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันนะคะ หลังจากที่มีการอัปเดตข่าวจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์อัปเดตเกี่ยวกับการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ล่าสุดจะเปิดให้ลงทะเบียนได้สำหรับคนใหม่ในช่วงปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แต่ก่อนที่จะไปลงทะเบียนรอบใหม่กัน คลังแจ้งผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่ง ล้านคน เร่งยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้นะคะ ถ้าเลยเวลานี้แล้วถือว่าสละสิทธิ์นะคะ โดยล่าสุดนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ได้เปิดเผยการประชุมกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมนะคะ มีการรายงานว่าขณะนี้มีประชาชนที่ได้รับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ไม่ได้ยืนยันตัวตนซึ่งยังค้างอยู่ในระบบ ไม่ได้รับสวัสดิการกว่า หนึ่ง ล้านคน จากผู้ลงทะเบียนทั้งหมด สิบสี่จุดห้า ล้านคน ท่านจะต้องรีบยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ เลยเวลานี้ไปแล้วถือว่าท่านสละสิทธิ์นะคะ จึงขอแจ้งให้ประชาชนกลุ่มที่ยังค้างในระบบรีบตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ welfare dot mof dot go dot th จากนั้นให้เร่งดำเนินการยืนยันตัวตนผ่านธนาคารกรุงไทย ภายในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ เพื่อรับสิทธิสวัสดิการที่เหลือ แต่จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะคะ จากการตรวจสอบพบว่าในจำนวน หนึ่ง ล้านคน มีผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว สามแสน คน ซึ่งเหลืออีกประมาณ เจ็ดแสน คน หากประสงค์จะรับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐท่านต้องเร่งดำเนินการตรวจสอบสิทธิ์ แล้วไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทย ภายใน ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ มิฉะนั้นจะถือว่าเป็นการสละสิทธิ์ สำหรับกลุ่มผู้ที่มีสิทธิ์เดิม สิบสี่จุดห้า ล้านคน จะไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ รัฐบาลจะนำรายชื่อไปคัดกรองสิทธิ์อัตโนมัติ ส่วนกลุ่มที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์มาก่อน จะต้องมีการลงทะเบียนใหม่ โดยจะเริ่มได้ก่อนสิ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดส่วนเงื่อนไขและหลักเกณฑ์ยังคงเดิมอยู่ณขณะนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นั้น ต้องรออัปเดตเป็นระยะนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่อที่จะได้อัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ อัปเดตศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด